สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้มบ้านขามหนองกี่ สำหรับผู้ที่มีดนตรีในหัวใจและบ่มีดนตรีในหัวใจบ่จำกัดวัยและอายุ สบายดีพี่น้องทั้งสปปลาวนำ Good morning everybody all the world. Today you come and see and join with me how to cut the sugar cane. มาเบิ่งครับมื้อนี้ว่าตัดอ้อย แล้วก็มาเบิ่งมัดอ้อยครับผม มาเบิ่งมัดอ้อยนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามัดอ้อยมันยากส่ำใดครับ มันได้ได้ไปแล้วมัดหนึ่งครับมื้อนี้สิมัดให้เบิ่งครับผม นี่ครับก็ยกขึ้นมาสิแล้วครับพี่น้อง <coughs> ยกขึ้นมาสิสองอันเนี่ยครับ ก็ ทั้งสี่เคี่ยนทั้งสี่ครับพี่น้อง ถนัดได้ไล่ใดก็เคี่ยนไปไล่นั่นครับผม นี่ครับ เคี่ยนแล้วก็ปุ๊บเอาของสี่ครับพี่น้อง นี่ครับแล้วก็วาง อยู่เลยครับบัดนี้ บัดนี้ก็มัดข้างนี้ครับผม เบิ้งข้างนี้นะครับเด้อ แนมเห็นบ่เนาะเนาะหลุดเฟรมบ่เนาะ นี่ครับ ข้างนี้ พี่น้องเบิ้งครับ แนมเห็นบ่เนาะครับผม นี่ครับเบิ้งเด้อ <coughs> สิหลุดเฟรมบ่เนาะ นี่ครับคือเก่า อันใช้สิบเอ็ดสิบสองลำขันลำน้อยๆยังสี่กับสิบสองลำ สิบสองลำครับพี่น้อง ลำบ่ อันกี่บาทครับผมแต่ก็ เฮ็ดพอได้ ค่าอัน สบู่ยาสีฟันครับผม นี่ก็อยู่ซื่อๆนี่ครับแล้วๆเด้อครับนี่ แล้วแล้วครับผมนี่ เห็นบ่ครับ ชีวิตต้องสู้ครับพี่น้องครับ บัดนี้ก็มาเบิ่งมัดต่อไปครับ เขาก็วาง อันโตน้อยๆใส่ปลายมันครับ หมูมัดน้อยๆนี่ครับเขาก็ยกมา รวมๆกัน เป็นสองมัดแล้วครับ เท่านี้ ครับผม นี่ก็มีดครับในการตัด ถุงมือเด้อพี่น้องเด้อใส่เด้อ คันบ่ใส่กับบาดมือ บ่ได้เลยครับ นี่ครับผม จะได้ต้นหนึ่งแล้วครับผมแนมเห็นบ่น้อ แนมเห็นบ่น้อครับเบิ่งเด้อ พี่น้องเด้อ นี่ครับเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ขออภัยขออภัย อันคัดแล้วตั้งกล้องก็บ่ค่อยดีปานใดครับผม แต่ว่าก็ใจรัก ครับพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ วิถี เกษตรกรพี่น้อง ครับผม อ้อยก็ต้องสางนี่แหละครับ ว้าว เม็ดรุด เม็ดรุดอีกแล้วครับ <laughs> ภาษาหลายอย่างพี่น้องเอ้ยมีดรุดอีกแล้ว เฮ้ยเป็นตะสั่งเถอะเนาะ มีดรุดครับพี่น้อง พันไหมพันไหม ที่แล้วเป็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ที่แล้วเป็นบ่เนาะครับเอ้ย เนี่ยครับเอานี่ตอกเอาครับ หนักเด้อครับพี่น้อง อ้อยสามลำนี่ก็โอ้ย คันคนบ่แข็งแรงก็ยกจนว่าวินนะครับผม ผมมาตัดมือแรกยังวะ จนวินเบิดครับพี่น้องเอ้ย ได้มือแรกเบิดมือได้สามสิบมัดพี่น้อง คิดเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ว่ามัน ยากส่ำใด มือที่สองนี่ดีขึ้นพี่น้อง ดีขึ้นกว่าเก่า ดีขึ้นหลาย แห้งก็มาหลายครับ แห้งก็มี บ่ได้อันเมื่อยคือมือแรกๆมือแรกๆนี่เศร้าปานอัน หมาแลนครับพี่น้องเอ้ย เศร้าหอบแฮกๆเลยครับผม ก็ เป็นอ้อยพี่น้องกันเป็นญาติเขานี่แหละครับผม ก็ช่วยกัน อยากเฮ็ดช่วยเพิ่น อันใบอ้อยก็สิไปให้งัวกินเด้อพี่น้อง ครับผมสำหรับใบอ้อยก็เสียไปให้งัวกิน พี่น้องครับ เห็นบ่เนาะขออภัยเด้อครับเลื่อนกล้องมันสั้นบ่อยากตัดต่อครับให้เบิ้งเลี้ยวๆนี่แหละครับให้เบิ้งแบบอันให้เบิ้งแบบอันบ่ต้องปรุงแต่งอีหยังครับผมเอาแบบเลี้ยวๆเลยบ่ต้องมีการตัดต่อบ่ต้องมีการหยังให้เบิ้งว่ามันยากส่ำใดครับ อันตัดอ้อยอีหลีบ่ต้องได้ไทยทำดุบ่ต้องได้ตกแต่งนะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อส่วนหมูใบที่ก็กวดออกข้างเด้อครับ เพราะว่าให้อันนออ้อยมันขึ้นแล้วก็ดีสำหรับต้นอ่อนต้นไม้ครับผมส่วนสีใดแต่ละมัดพี่น้องเบิ่งเอาหัวยากเย็นอันแสนเข็นทำไรครับก็ต้องสางออกครับให้มันเห็นแต่แง้มบ่เห็นครับแง้มบ่เห็นก็ตัดบ่ถือโคนบ่ถือโคนกับเขาฟันลงไปกับเปลืองแห้งเพราะฉะนั้นต้องแม่นครับพี่น้องเพื่อนๆครับดูการตัดอ้อยครับเพื่อนๆครับใส่ถ้าลำใหญ่ลำขนาดนี้ก็ใส่ประมาณสิบเอ็ดลำนะครับมัดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าได้สิบเอ็ดแล้วครับอ้าวหลุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมีหลุดอีกแล้วครับ <laughs> ใส่ไม่แล้วสักที ครับผมเป็นหยังต้องใส่ด้ามครับ ใส่ด้ามก็คือเพื่อให้มันเกิด อันพลังนะครับ ให้มันเกิดพลังในการฟัน ให้มันเกิดพลังในย่ำหัวอันฟันเนี่ยครับ ก็เลยต้องใส่ด้าม นะครับ บ่ต้องถามครับ ผมตอบให้ก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวว่าพี่น้อง อ่อนก็ได้อ้อยก็ได้ความหวานอยู่ครับอ้อยก็ได้ ครับผมก็มาเบิ้ง มัดต่อครับ เบิ้งครับพี่น้อง มัดต่อเด้อ อันนี้ได้อันสิบสองลำแล้วครับผม สำหรับน้ำหน่อยๆนี่จังสี่แหละครับอันนี้เอาวางไว้ก่อนแล้ว ยกขึ้นแล้วก็วาง บิดจังสี่ครับพี่น้อง บิดไปครับ บิดไปแล้วก็ เอาขัดกับลำอ้อย นี่ครับลักษณะสิ ขัดจังสี่ครับพี่น้องเลยเห็นป่ะครับ นี่ขัดจังสี่ เห็นมันอยู่ แบบนี้ก็มาเบิ้งทางนี้ครับพี่น้องคือกัน มัดแบบเดียวกันแหละครับผม เห็นป่ะครับเร็วๆนี่ มัดไว้มัดไว้กับสิคัด คัดกันนี่สิเหรอครับเนี่ย เห็นป่ะครับ ให้เบิ้งซ่าๆนี่คัดกันจังสิครับผม คัดกันไว้ นี่ครับ คัดกันจังสิ นี่ก็เป็นมัดที่สามแล้วครับพี่น้อง อ่า เห็นบ่เนาะพี่น้องเห็นบ่เนาะ เห็นบ่เนาะครับ มันอาจสิหลุด หลุดเฟรมเด้อพี่น้องเด้อ บ่เห็นกันอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยหลุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตไปอันนั้นมีดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ